ยดเจี๊ยดเจี๊ยดเป็นเสียงเรียกของลิง
กดอันเนี้ย
ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมา
ได้แล้วปิดได้แล้วมันมันจะอยู่นี่ซื่อๆแล้วนี่
เจี๊ยดเจี๊ยดเจี๊ยดมันร้องเรียกพวกมา
ไม่ไปไหนเลยนะ
อ้าว ตาคุณปิดแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
มันต้องปรับอะไรมันไม่รู้ว่าจนกว่ามันถึงจะไอ้นี่เราได้เราต้องตั้ง
โอ้โหยิ่ง
ปรับแล้วก็ยืนบอกอะพ่อ พ่อแป๊บนึงคำบรรยายภาพประกอบหมายถึงอะไรวะ
เฮ้ย
เหงื่อท่วมแล้วนี่
นี่พ่อต้องแบบค่อยๆตั้งไปว่าทีละหน่อยทีละหน่อยอ่ะ เราจะเอาสีเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไงมันถึงจะชัด
เออคือมือมือมันอันนี้ก็พอได้อยู่นะเออ
อันนี้มันออกแบบเข้มไป
โอ้ยจะตีงอะไรก็เต้นกับเขา โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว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 เจอเดี๋ยวมาทูตเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่
เนี่ยมันก็ชัดอยู่มันก็เห็นดีแล้ว
มา เดี๋ยวมาทูตจะจัดการ นี่ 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 ไปเลย ไปนอนเลย